อาโล กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นทีมที่เรียกได้ว่ามีน้องๆขอมาเนาะก็คือไกลที่สุดของ Titan Beach Ball Man นะครับ นี่ Aqua Titan Speaker Man พี่ขายออกไปแล้วเว้ย <laughs> ไม่ไหววะมันต้องปรับอะถ้าไม่ปรับคือมันอ่อนไปตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอราคาลงเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้นะครับผม พี่ขายไปเมื่อวานก็ 75,000เนาะตามที่ขึ้นในท้ายคลิปที่แล้วเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์ไกลที่สุดของแต่ละตัวละครที่น้องๆขอมานะครับก็จะเป็นการลง Endless เนาะเพราะว่ามันวางได้ 6 ตัวละครด้วยนะฮะไอตัว Titan Beach Ball Man เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า damage เยอะพอตัวเลย แต่ว่า hitbox ในการวางตัวละครก็ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลหรือเปล่าเนาะแต่คิดว่าการันตี 120 wave แน่ๆนะครับผม เอ๊ะ ว่าไงเจ้ามิกุ อู้ น่ารักมากเลยอะทำไมอวตารน่ารักขนาดนี้ อ่ะ มาจัดทีมต่อดีกว่า ตัวละครที่จะเอาไปก็จะเป็นตัว DJ TV Man นะครับ ก็เอามา buff เลยนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละคร Titan Fan Man นะครับ เอามาช่วยดันให้มันถอยหลังกลับไปเนาะ แน่นอนครับ มี Titan Fan Man ต้องมีตัวละครคู่กันอย่าง Astro Upgrade Titan Camera Man นะครับ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้อยู่ด้วยกันนี่คือ combo นรกเลย ต่อไปก็ Santa TV Man นะครับ เอามาฟาร์มเงิน และตัวสุดท้ายนะครับ buff เพิ่มระยะก็คือ Sheep Cock Man นะครับ อาจจะมี damage นิดหน่อยนะครับ แต่ก็หลักๆเอามาแค่ช่วย buff เนาะ วางแค่ตัวเดียว ซึ่งตัวละครที่เราใช้เนี่ยก็จะเหมือนตัวละครตอนในคลิปนี้นะครับ ติด top 100 Endless การันตี 150 wave ด้วย Golden Future Large Clockman นะครับ ก็ทีมเดียวกันเลยต่างกันแค่ว่าตัว damage หลักเนี่ยเปลี่ยนจาก Golden Future Large Clockman นะครับเป็นเจ้าตัว Titan Beach Ball Man นะครับ ส่วนตัวนะพี่คิดว่าน่าจะไปได้น้อยกว่าเพราะว่า Golden Future Large Clockman นะครับมันจะมี skill ที่สามารถหยุดเวลาได้นะครับรวมถึง damage เองก็ไม่แย่นะครับ 100,000 กว่าๆเช่นกันนะครับผมเพราะงั้นก็เดี๋ยวตานี้ไปพิสูจน์แล้วกันนะครับว่าจะได้สักกี่ wave แล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังจากนี้อาจจะไปทำ map อื่นเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์สำหรับ Toilet Tower Defense น่าจะทำครบหมดแล้วเนาะเดี๋ยวดูสิ รอบนี้ top 100ต้อง โอ้โห 161 wave บวกๆ ไม่น่าติดว่ะ <laughs> Titan Beach Ball Man พี่ว่า 120 wave จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูทรงมันอ่อนกว่า Hyper ด้วยนะตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ และขอฝากร้านที่ซื้อตัวละครแบบปลอดภัย 100%ด้วยนะครับ วันนี้ร้านค้า Bew PaKorn ขอนำเสนอ ตัวละครสินค้าราคาถูกการันตียอดขายมากกว่า 100,000 ชิ้น มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านไปรษณีย์ของ Toilet Tower Defense หรือตัวละครใน map Anime Defender ตัวละครตึงๆใน map Skibidi Tower Defense และยังมีบริการไก่ตันและสุ่มเกลือด้วยนะ ในสินค้าของ Toilet Tower Defense นะครับจะเห็นว่ามี gem ขายราคาโคตรถูกเลย และตอนนี้นะครับยังมีตัวละครจัดโปรถูกสุดคุ้มนะครับถูกสุดถึง 9 บาท แม้กระทั่ง Exclusive ที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับยังถูกเหลือแค่ 9 บาทเอง สินค้าปลอดภัยราคาถูกต้องร้านค้า Bew PaKorn เท่านั้น ก็ตัวแรกนะครับที่จะวางน่าจะเป็นตัว Titan Fan Man ก่อนนะครับ Titan Fan Man เนี่ยใช้เงินในการลง 750 นะครับแล้วก็ค่อนข้างโกงมากเลยสำหรับต้นเกมนะครับ เรียกได้ว่าใครอยากไต่ Endless เนี่ยต้องมีนะ ตัวเนี้ยสำคัญแบบโคตรสำคัญ แบบจะไต่ 160 wave อะต้องใช้เลยนะตัวเนี้ย อ่ะก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกัน พี่เนี่ยเป็นห่วงเรื่อง hitbox ในการวางตัวมากเลยอะคือ Titan Beach Ball Man มันกินพื้นที่เยอะเว้ย Titan Fan Man เองก็กินพื้นที่เยอะเหมือนกันนะมันอาจจะวางได้น้อยมากเลยเว้ย แย่ละ <laughs> สถานการณ์ย่ำแย่นะครับ Titan Fan Man เนี่ยสามารถแบกจนแบบตัวฟาร์มเงินทุกตัวเลเวลตันนะ รวมถึงตัวมันเองก็เลเวลตันได้โดยที่ไม่ต้องวางตัวละครอื่นเลยนะครับ เป็นไง เป็นไง บอกเลยว่าขายของเก่ง แต่เหมือนจะเห็นต่างชาติมันรีวิวเขาบอกว่าลงแค่ตัวเดียวก็พอเว้ย ลง 2 ตัวก็ไม่ช่วยอะไรมาก ต่างกับตัว Moving TV Man เนี่ยยิ่งลงหลายตัวยิ่งทำให้ติด stun บ่อยขึ้น โอเค wave ที่ 22 นะครับ Santa TV Man ทั้ง 3 ตัวก็เลเวลตันเรียบร้อยแล้ว Titan Fan Man เองก็เก็บเงินอีก 30,000 นะครับในการขึ้นเลเวลสุดท้าย ใครดูมาถึงตรงนี้พี่ขอถามหน่อยว่ามีใครเล่น map Five Nights Tower Defense ไหมครับ คือพี่กะจะทำคลิป Five Nights Tower Defense ไหมก็ Strongest Battleground กับไอ map Titan Training Simulator เนี่ย ทั้ง 3 map นี้พี่เล่น map ไหนดีวะ หรือว่าทำทั้ง 3 map ไปเลย ก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ ไป ต่อไปก็เก็บเงินต่อ 30,000 ยาวๆเลย โอเค ถึงเวลา Titan Fan Man ขึ้นเลเวล 6 เรียบร้อยแล้วนะครับ damage 40,000 ระยะ 65 cooldown 0.5 ระยะในการดัน 1.5 ต่อไปก็ถึงคิวตัวละครหลักของเรานะครับผม Titan Beach Ball Man ตัวเนี้ยถ้าไอ้วงสีแดงเนี่ยมันกว้างกว่านี้จะดีมากเลยเว้ย วงแดงเนี่ย damage หลักเลยนะ แต่แม่งแคบแคบแถมพี่แกโดน stun บ่อยด้วยนะ เลเวล 1 damage 30,000 ระยะ 12 cooldown 2 วิ อ่ะ วางต่อตูดกัน 2 ตัว เนี่ย เวลาจะวางแม่งวางลำบากมากเลย กินพื้นที่โคตรเยอะ เพราะงั้นไอตัว Golden Future Last Clockman มันถึงได้ดีกว่าไง รู้ไหมฮะ มา ต่อไปขึ้นเลเวล 2 นะครับ ใช้เงิน 9,000 damage 60,000 ระยะ 40 cooldown 1.5 เฮ้อหาที่วางต่อ <laughs> สงสัยต้องวางเรียงตัวละครก่อนมั้งเนี่ย แอตโตก็ต้องหาวางริมๆแถวๆนี้ด้วยนะ โอ้โห แล้วดูตรงช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยแม่งวางไม่ได้สักจุดเลย แย่แล้ว อันนี้คือแย่เลย ชิปหายแล้ว เออเนี่ย มันโดนทีเดียวติด stun เลยนะตัว Titan Beach Ball Man อะแล้วรู้สึกด้วยว่าน่าจะวางใกล้ไปนะเนี่ย เสี่ยงที่จะโดนกิด toilet เกาะมากเลย wave 32 นะครับทำการขึ้นเลเวล 3 เรียบร้อยแล้ว หลายคอมเมนต์นะครับมีบอกว่า 180,000 เนี่ยมันเลข bug นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันถูกปรับเหลือแค่ 105,000 แล้ว แต่ว่าบางคอมเมนต์นะครับก็ยังบอกว่าวงในสุด 180,000 อีก 2 วงนอก 105,000 ครับ เอาล่ะสรุปเชื่อใครได้บ้าง <laughs> ก็วางแอตโตตรงนี้แล้วกัน เพราะมันวางไอตัว Titan Beach Ball Man ไม่ได้อะสงสัยติด Titan Fan Man มั้งอ้วนไปหน่อยแอตโตอัปเกรด Titan Cameraman นะครับ อันเนี้ยแล้วแต่คนจะเล่นเนาะ1ตัว 2 ตัว แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะลงกัน 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับจะทำการปรับแบบโจมตีเป้าหมายแรก ส่วนตัวที่ 2 จะปรับโจมตีตัวที่เลือดเยอะสุดประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็ตัว 2 จะทำการแบบกดรัวๆเพื่อเปลี่ยนเป้าหมายเรื่อยๆก็ได้นะครับ แต่ว่าจนตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวไหนมาแทนแอตโตได้เลยนะ ตัวละครที่ slow แบบดีกว่า เพราะว่าหลังๆตัวละครมาใหม่มันรู้สึกไม่มีตัวไหนแบบ slow ดีๆเลยเนาะ ส่วนมากจะเป็นเป้าหมายเดี่ยวปะถ้าจำไม่ผิด อ่ะ wave 38 นะครับแอตโตอัปเกรด Titan Cameraman ก็เลเวลตันละ ตอนนี้คือสบายเพราะว่า combo Fan Man กับแอตโตอยู่ด้วยกันนี่คือ Toilet หลายตัวละครเลยนะ เดินแทบไม่ได้แต่ก็จะมีบางตัวละครนะครับเดินได้ อย่างเช่น Astro Toilet หรือกิจ Toilet นะครับที่สามารถเดินได้ชิวๆเลย ไปต่อไปเดี๋ยววางตัวไหนก่อนดี Chief Cogman หรือ DJ วางตรงนี้ดีไหมวางไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวท้ายเกมอาจจะได้ปรับมั้ง ต้องดูว่าวงดีหรือไม่ดี อ่ะดีเจตั้นต่อไปก็ตัวสุดท้ายนะครับ Chief Cogman ตัวนี้น่าจะวางแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่าระยะในการ buff มันกว้างอยู่แล้ว เอ๊วางตรงนี้มันดีไหมเนาะรู้สึก buff มันดูจะไปวนๆ เดี๋ยวค่อยแก้ตอนท้ายเกมแล้วกัน <laughs> สิ่งที่ยากที่สุดในการลง Endless คือ วางยังไงให้โดน buff เยอะที่สุดนะครับ อันเนี้ยโคตรยากเลย และแล้วนะครับใน wave ที่ 44 Chief Cogman ก็ขึ้นเลเวล 6 ได้สักทีนะครับ ทีนี้ก็ครบทุกตัวแล้วเนาะที่เอามานะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทำการไล่วางตัวละคร Titan Beach Ball Man นะครับ แม่งวางยากด้วย <laughs> ไม่รู้จะวางไงให้ได้เยอะสุดว่ะ ก็เดี๋ยวขอทำการไล่วางตัวละคร Titan Beach Ball Man ก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ wave 96 ก็ยังวางไม่ครบสักที <laughs> นั่นไงไอตัว Titan Beach Ball Man ตัวแรกเนี่ยมันใกล้ไปเว้ยกิจ Toilet คือมันเกาะแล้วมันซิ่งมายาวเลยสงสัยต้องขายทิ้งนะเนี่ย ขายตัวบนสุดอะแล้วก็ไปวางข้างล่างแทน และเท่าที่สังเกตมานะ คือ damage Titan Beach Ball Man อะมันแรงนะไอลูกบอลเนี่ย แต่ว่าปัญหาหลักๆน่าจะเป็นเรื่องวงที่มันแรงอะมันดันแคบเว้ย <laughs> วงสีแดงมันแรงมากแต่แม่งโคตรแคบเลย แล้วถ้าสมมติตัวไหนอยู่ใน3วงนะ แม่งโดนลุมตีเลือดลดเร็วมาก แต่ว่านั่นแหละ มันยากเว้ยเพราะงั้นพี่คาดการณ์ว่าตัวเนี้ยไปได้ไม่ไกล <laughs> ไปได้ไม่ไกลอ่ะอาจจะประมาณ 120 130 มั้งไปเดี๋ยวไปขายตัวบนสุดก่อนดีกว่า เพราะตัวบนสุดนี่มันโดนกิดเกาะได้สบายๆเลยนะ แถมพี่แกนี่โดน stun รัวๆเลย เพราะอยู่ใกล้ไปนะครับ อาจจะวางผิดพลาดไปนิดนึงมั้งนะ <laughs> เนี่ยหลับไม่พักเลย อ่ะเดี๋ยวขายแล้วไปวางข้างล่างนะครับ วางไว้สักแถวแถวแถวๆนี้น่าจะได้อยู่ต่อๆกันไป เห็นตรงดีเจพี่วางไหมจริงๆอ่ะเห็นมันดูว่างนะเว้ยแต่มันวางตัวละครไอ้ลูกบอลไม่ได้นะครับ พี่ก็เลยตัดสินใจวางดีเจแม่งเลยแล้วกัน คือเจ้าลูกบอลเนี่ยไม่เรียกแล้วไม่เรียก Titan Beach Ball Man แล้วไอ้ลูกบอลตัวเนี้ยมันกินพื้นที่เยอะเว้ยตอนแรกเนี่ยพี่พยายามหาไอ้ตรงนั้นอ่ะแบบเยอะมากสุดท้ายก็วางไม่ได้ แล้วก็ต้องวาง DJ TV Man 2ตัวด้วยนะ เพื่อจะให้แบบว่ามันโดน buff ทุกตัวละครนะครับ Chief Cogman เนี่ยตัวเดียวเอาอยู่เว้ยแต่ว่า DJ เนี่ยต้อง 2 ตัวนะครับอ่ะก็วางไปทีนี้ก็ครบ21 ตัวแล้วเหลือซานต้าอีก 2 ตัวที่ยังไม่ขายนะครับแล้วก็ตัวละครที่แบบแพ้ทางหนักๆนะครับคือบอสไก่งวงบอสไก่งวงเนี่ย Titan Beach Ball Man โคตรแพ้ทางเลย แบบมันตีไม่ถึงเว้ยระยะในการตีมันอยู่ไกลไป แถมพี่แกเดินช้าก็โดนแฟนแมนกับแอตโตดันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ นั่นแหละฮะ พี่ว่าเนี่ยแหละข้อเสียของทีมนี้เลย ดูดิบอสมันมากระจุกอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็ไม่ตายสักทีเว้ยไอ้บอสไก่เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ประมาณช่วง 80 กว่าๆ90 เลยนะ อยู่นานมาก บอกเลยว่าทีมเนี่ยใช้เวลาในการเล่นนานกว่า Hyper มากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง wave 119 แล้วนะฮะ บอกเลยว่าใช้เวลาในการเล่นนานมาก พี่นั่งจนพี่ปวดจูปวดตูดไปหมดอะคิดดูดิ ใช้เวลาไปตอนนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 91 นาทีนะฮะ เพิ่งถึง wave 119 ถ้าเป็นตัวละคร hyper หรือจะเป็นพวกตัวอื่นๆก็ได้ Golden Future Last Clockman อะไรพวกเนี้ยไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ทีนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมัน safe นะ พี่มองว่า damage มันพอเวลาแบบตัวละครพวก toilet เข้าใกล้อะลดเร็วมาก คือ damage มันแรงจริง แต่ว่าวงมันแคบไปนิดนึงนะครับผมอ๋อแล้วก็คอ Rocket Shield Toilet เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแพ้ทางพอตัวเลย เพราะว่ามัน stun ง่ายเว้ย stun รัวๆแล้วก็พี่แกเดินเร็วขนาดที่แฟนแมนกับแอตโตทำอะไรไม่ได้นะครับ เรียกได้ว่าจะ slow หรือจะผลักก็ไม่มีผลนะครับ แต่ลองสังเกตดูนะเวลาพวกเนี้ยมันอยู่ในกลางวงของพวก Titan Beach Ball Man ไอ้ลูกบอลกระโปงเนี่ยมันเลื่อนรถเร็วมากๆเลยนะ แป๊บๆ10 ล้านแป๊บๆ10 ล้านเนี่ยโคตรเร็วเลย แต่รู้สึกว่า damage เริ่มไม่ทันว่ะ <laughs> เอ้ยมันหลุดมาไกลเนี่ยหรือว่าต้องกด skill กลับจุดเกิดหรือเปล่านะ อันเนี้ยเพราะว่าพี่กดมา2 wave ด้วย118 119 พร้อมกันนะครับ มันก็เลยแบบทำ damage ไม่ทันนะฮะ เอ้ยหรือว่าจะเคลียร์ทันอาจจะทันก็ได้119เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่านิ่งงี้ดิ <laughs> อย่านิ่งงี้ดิ มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเล่นกัน 90 นาทีกว่า เกือบ100 นาทีนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่นะ ไม่โอเค เรียบร้อย rejoin กลับเข้าไปไม่ได้ด้วย rematch ไม่ได้นะฮะ บัดซบ รู้สึกช่วงนี้เน็ตหลุดบ่อยมากเลยอะแต่เมื่อกี้มันก็เล่นนานนะ พี่รู้สึกพอเข้าใจได้อะเกือบ100 นาทีนะเว้ยหลุดแต่ว่า <laughs> มันก็ไม่โอเคนะฮะ แล้วดูทรงไม่ติดบอร์ดได้ปะ อยู่ wave 75 เดิม โอเคเลย โอเค เอาเป็นว่าแม่งเอ้ยอีกแล้ว <laughs> Titan Beach Ball Man เนี่ยไปไกลสุดพี่คิดว่าน่าจะเกิน 120 ดีไม่ดีประมาณ 130 นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ไกลเท่ากับ Golden Future Last Clockman เนาะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ